สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับตอน นี้เรามาดูกันเลยคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 8 ของปีนะครับEP นี้เป็น EP ที่ 2 ใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกย้อนกลับไปฟังได้นะครับ EP แรกเป็นการพยากรณ์ดาวย้ายดาวย้ายสำคัญกับเราที่เราจำเป็นต้องฟังเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรา เป็นเรื่องราวใหม่ๆเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะมากระทบกับตัวเราคำว่ากระทบไม่ได้หมายถึงเป็นด้านร้ายเสมอนะครับเป็นด้านดีและร้ายทั้งสองอย่างอยู่ที่ว่าดาวมันบอกว่าแบบไหนนะครับก็จะเป็นเรื่องนั้นเนาะไม่ได้บอกว่าร้ายนะมีทั้งดีทั้งร้ายครับมากระทบกับตัวเราส่วน EP นี้เป็น EP ที่ 2 เป็นการพยากรณ์ครอบคลุมชะตาชีวิตของเราทั้งหมด ทุกด้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดใน 5 เรื่องสำคัญด้วยก็เลยจับมาเชื่อมโยงกันคือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรผลกระทบกับเราในด้านดีหรือด้านเสียอย่างไรบ้างเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวพุธดวงแรกนะครับเป็นดาวประจำตัว จุดแรกคือดาวพุธย้าย2รอบรอบแรกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับวันที่3สิงหาคม68รอบ2ย้ายวันที่25เนาะ4กรกฎาคมย้ายจากมิถุนทับลักไปเกษตรเข้าสู่ราศีการเงินนะครับ3สิงหาคมเนาะ อยู่ในเดือนการเงินดาวประจำตัวตกเดือนการเงินดีมากเลยนะครับเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำในเดือนธาตุน้ำมีกำลังแต่ไม่มีตำแหน่งนะแต่มีกำลังก็หมายความว่าตัวเราเดินเข้าหาสังคมไม่ใช่ขอโทษ เราเดินเข้าหาการเงินจะมีเงินมีทอง เงิน ทองอยู่กับตัว คว้าได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยครับพูดง่ายๆว่าคืออันนี้เป็นแค่ คำเปรียบเทียบไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะมีกองทองที่ไหนมีกองเงินที่ไหนไม่มีนะครับแต่หมายความว่า เงินทองอ่ะมันหาง่ายมันหยิบจับเอาได้ง่ายบางคนว่าอาจารย์จริงที่ไหนล่ะจะตกงานมาลอมบล่อแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะประกาศเลย์ออฟพนักงานเนี่ย จะได้กองเงินกองทองตรงไหนหรอ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตรงนี้เป็นภาพรวม ต้องเข้าใจก่อนว่าราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนบนโลกใบนี้เอาเป็นโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยนะบนโลกใบนี้มี10ล้านคน เอาเป็นเฉพาะราศีนะคือหมายถึงว่าโลกใบนี้แค่ประเทศจีนก็พันล้านถูกไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นทั่วโลกผมไม่แน่ใจว่าหมื่นล้านหรือว่าหลักพันล้านแค่นั้นว่าไปปลายล้านไปปลายพันล้านน่ะหรือว่าเป็นหลักหมื่นล้านไอ้ผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่าประมาณพันล้านคนแล้วกันเอาแบบตายตัวชัดเจนเลยคือไปปลายพันล้านคน แยกเป็นราศี12ราศีคุณคิดดูว่าพันล้านกว่าคนเนี่ยแยกไป12ราศี มันก็ต้องย่อมซ้ำกันเยอะมากเลยถูกปะมันก็คือ แยกเป็นเอาง่ายๆประมาณนะ10ล้านคนต่อ1ราศีต่อ1ลัคนาเนาะดังนั้นเนี่ยพันล้านคนเนี่ยถามว่าผมพยากรณ์ไปเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนกันหมดเลยไหมพันล้านคนเนี่ยอย่างเช่นราศีมิถุนมีเกณฑ์จับเงินล้านที่หมอดูชอบพูดถามว่าคนมิถุนจะต้องรวยกันทุกคนไหมครับ ถ้าใครบอกว่าถ้าใครเชื่อว่าใช่นะผมว่าคุณใช้อะไรคิดนะผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจว่าคุณใช้อะไรคิดไอ้ผมไม่ได้บอกว่าคุณใช้อะไรคิดนะแต่ผมถามคุณว่าคุณใช้อะไรคิด ผมว่ามันไม่ make sense อะถ้าบอกว่าราศีมิถุนจับเงินล้านแล้วทุกคนได้จับเงินล้านจริงๆมิถุนฉันเกิดลัคนาฉันเกิดราศีอย่างแม่ผมเกิดลัคนามิถุนเนี่ยถามว่าได้จับเงินล้านน่ะ แล้วทำไมแม่ผมไม่เห็นได้จับสักทีอ่ะถูกปะ หมายถึงว่าจับเงินล้านเนี่ยแม่ผมได้จับแน่นอนแต่หมายถึงในชีวิตเนี่ยได้จับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะได้จับในช่วงระยะเวลาที่แบบแค่เดือนเดียวแล้วได้จับน่ะมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีทางแม่ผมไม่เคยจับเงินล้าน ในหลัก1เดือนนะครับหมายถึงได้เงินเข้ามานะไม่ใช่ว่าเก็บสะสมรวมแล้วได้ล้านนะไม่มันเลยคนละเรื่องหมายถึงได้เงินล้านแบบหาเงินมา1เดือนแล้วได้ล้านนึงอ่ะแม่ผมไม่เคยได้ เข้าใจปะแล้วหมอดูทายไม่รู้กี่รอบว่าได้10ล้าน10ล้านเนี่ยเห็นไหมมันเป็นไปได้นะครับดูง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้อง make sense นิดนึงเวลาหมอดูพูดอะไรอย่าเชื่อ 100% เพราะนี่คือภาพรวมพูดง่ายๆว่ามันหว่านแหเข้าใจปะหมอดูทุกคนรวมถึงผมด้วยนะหว่านแหคำว่าหว่านแหคืออะไรหว่านแหหมายความว่าทายแบบรวมๆไม่ได้เจาะจงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ที่เราพูดว่าราศีมิถุนสมมติผมทายว่าอันนี้ผมไม่เคยพูดนะแต่ผมสมมติว่าคนมิถุนจะได้จับเงินล้านเดือนเนี้ยคุณจะได้จับเงินล้าน ผมบอกว่าราศีมิถุนถามหน่อย ว่าราศีมิถุนคือคุณเกิดคนเดียวหรือยังไงถูกปะครับมันไม่ใช่ไงไม่ใช่ว่า ฉันเกิดราศีมิถุนคนเดียวอันนี้คือเหมารวมได้เลยว่าเป็นฉันแต่นี่ไม่ใช่ไงครับราศีมิถุนมี10ล้านคนบนโลกแล้วถามว่ามันจะมีคนได้จับไหมมีแน่นอน แต่เราแค่สืบหาไม่ได้ถูกปะ และไม่ต้องบอกว่าหมอดูทายผิดนะครับหมอดูไม่เคยทายผิดแต่มันเป็น10ล้านคนบนโลกมันต้องมีแต่ไม่มีใครไปสืบหาไงเข้าใจปะครับ มันมีแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นหลักวิชามันคือสถิติแต่บางคนว่าเอาสถิติแล้วทำไมมันไม่โดนฉันน่ะทำไมฉันไม่ได้10ล้านน่ะก็เอาอย่างนี้คือหมายความว่า มันหมายความว่าในพื้นดวงของคุณนะครับมันมีดาวอะไรตั้งหลับอยู่เข้าใจปะอย่างเช่นการเงินเนี่ยคุณจะรวยเนี่ย คุณมีดาวร้ายอยู่ในราศีการเงินไหมอยู่ในเรือนมรณะเป้า บางคนมีแล้วหวังจะรวย10 ล้าน no ไม่มีทางนะครับไม่มีทางเพราะว่าอะไรเพราะมรณะมันก็กัดกินการเงินของคุณไปตลอดเลยแล้วมันจะถึง10 ล้านตอนไหนถูกปะครับ มันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่มีดาวร้ายอยู่ในราศีอันนี้แต่อยู่บอกเป็นดาวดีเลยนะอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีเป็นอุดเลยนะมาจากเงินการงานเนี่ยทำงานแล้วได้เงินเนี่ยมันจะไม่รวยได้ยังไง มันก็มีสิทธิ์ไม่รวยได้เหมือนกันถามแล้วก็ไม่มีดาวร้ายเล็งด้วยไม่มีดาวร้ายกลุ่มด้วยถามว่าทำไมมันไม่รวยล่ะ มันมีปัจจัยหลายปัจจัยเราอย่ามองปัจจัยเดียวเพราะว่าเกณฑ์โหราศาสตร์มันมีเยอะมากเลยครับอันนี้เดี๋ยวจะพูดไปแล้วจะงงเอาเป็นว่า บางทีมันมีกระแสสัมพันธ์ของดาวเสาร์ เข้ามาควบคุมนะครับมันเลยทำให้ มันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนมันได้นะแต่มันได้ไม่มากพอเท่าที่ควรหรือมีมฤตยูเนี่ยสัมพันธ์คือการพลิกผัน จะรวยสักทีก็ไม่ทันไม่ได้สักทีเหมือนจะมาหลายรอบละแต่ก็ไปทุกทีเลย คือชั่วทุกทีเลยชั่วฉลูขันถอดตลอดเลยนะครับมันไม่เคยได้สักทีเลย ก็เพราะอะไรเพราะมฤตยูอาจจะสัมพันธ์ถึงอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การเงินเรามีการพลิกผันในดวงชะตาถึงไม่อยู่ในราศีนี้ถึงกับราศีนี้แต่มีเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์เช่นโยกเนี่ยโยกนี้ก็ถึงกันได้อยู่ในราศีลาภะเนี่ยโยกเขาเรียกว่าเบียนกันเนี่ยถึงกันได้อยู่ในราศีปุตตะนี่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมรณะอย่างเดียวด้วยนะครับมันมีอะไรที่สัมพันธ์กันเยอะแยะมากมายแต่คุณไม่ทราบนะครับเอาเป็นว่า เราอย่าเพิ่งมองอะไรแบบง่ายๆขนาดนั้น มนุษย์เราไม่มีคำว่าง่ายมนุษย์เราเนี่ยความคิดยากแท้อย่างถึงจิตใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึงความคิดเราเนี่ยร้อยแปดพันอย่างในหัวเนี่ยครับร้อยชาติพันชาติผ่านมาแล้วหมดละมันมีสัญญาณเก่าอยู่เยอะแยะมากมายมันไม่สามารถ control อะไรได้ดังนั้นเนี่ยให้เรารู้ไว้ว่ามนุษย์ทายยากมากนะไม่ใช่ทายง่ายๆการดูดวงไม่ใช่ดูง่ายๆแต่ มันถูกก็ถือว่าดีแล้วแหละแต่ถ้ามันไม่ถูกก็เข้าใจได้เพราะว่า มันคือเราไม่ใช่ผู้วิเศษแต่เราใช้วิชาในการพยากรณ์แต่มันอาจจะเป็นสถิติของคนอื่นไงไม่ใช่ของฉันคือเราไม่ได้เก็บสถิติของคุณเข้าใจไหมครับมันนึกว่าจะเป็นตัวคุณ 100% มันไม่ใช่แต่เราไปเก็บสถิติของคนอื่นอ้างอิงจากสถิติคนอื่น ที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยเป็นพันปีเนี่ยครับรวมกันมาเป็นพันกว่าปีเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันก็น่าเชื่อถือนะเพราะมันเป็นหลักพันปีเลยนะที่รวบรวมกันมาเนี่ยแต่จะบอกว่ามัน 100% ไหมก็ไม่เพราะอย่าลืมนะว่าเหตุปัจจัยบนโลกใบนี้ Amazing เนี่ยหรือเขาเรียกว่าเหมือนกับ ความที่มันเป็น เขาเรียกอะไรดี ปาฏิหาริย์น่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนเนาะถูกปะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะคนเราต่างคนต่างวาระกรรมต่างคนต่างความชอบอะครับคนนึงชอบสตรอเบอรี่อีกคนนึงไม่ชอบสตรอเบอรี่อีกคนนึงชอบส้มอีกคนนึงไม่ชอบส้มถามว่าราศีเดียวกันชอบเหมือนกันกับไม่ชอบเหมือนกันมันก็ต่างกันแล้วเห็นปะแล้วอะไรจะมาเหมือนกันก่อนถูกปะอันนี้ต้อง make sense ตรงนี้นิดนึงนะครับอย่าหลงงมงายกับวิชานี้จนเกินเหตุให้ใช้ความคิดประกอบไปด้วยผมไม่ได้หมายถึงคนไม่ได้ด่าใครงมงายนะแต่หมายความว่าอย่าทำพฤติกรรมว่า มันคือหมอดูพูดอะไรคือเชื่อหมดอะไรหมอดูพูดคือดีหมดใช่หมดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะครับเนาะหมอดูไม่ใช่ผู้วิเศษครับบอกเลยก็คนธรรมดาเหมือนพวกคุณนั่นแหละแต่แค่มีวิชารู้มากกว่าคุณนิดหน่อยก็แค่นั้นเองตามหลักวิชาเข้าใจปะครับ ดังนั้นหมอดูไม่ได้หมายถึงจะรวยทุกคนนะครับต้องบอกไว้ก่อนหลายคนชอบบอกว่าหมอดูก็ต้องทำไมให้ตัวเองรวยสิ โอ้มันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนหมอดูเนี่ยพื้นดวงแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ดีหรอกครับบอกเลยร้ายกว่าไอ้คนมาปรึกษาอีกคนปรึกษาบางคนดีดีเลย ก็รวยก็ไม่แปลกแต่บางคนเนี่ย หมอดูอย่างผมเนี่ย โอ้โห ดวงแย่มากจะรวยตอนไหนก่อนต่อให้ดูดวงเป็นต่อให้แก้ดวงได้ ก็ไม่ได้จะรวยง่ายนะครับเพราะว่า คือต้องบอกว่า บุญวาสนาผมมันมาแค่เนี้ยเข้าใจปะ จะให้แบบว่าเป็น รวย10 ล้าน100 ล้านมันคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเราดูดวงเป็นเรารู้ดวงเราพยากรณ์ได้ตั้งแต่แรกว่าเราอะรวยยากแล้วถามว่า แล้วเราจะรวยแล้วหมอดูต้องทำให้รวยไม่ใช่ว่าผมไม่เก่งหรืออะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น ต่อให้รู้ต่อให้แก้ได้มันก็รวยไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรามีนิสัยไงครับนิสัยเป็นตัวบังคับที่จะทำให้มันได้ แต่ว่า เรานี่นิสัยที่ขัดแย้งกับความรวยไงครับเข้าใจปะแล้วมันจะรวยตอนไหนก่อนนั่นแหละ โอเคขออภัยนอกเรื่องไปมากต่อทีนี้การงานของเราเป็นดาวพฤหัสบดีมากุมตัวงานต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างแต่จะเกิดตัวตนทำให้เกิดเงินเพราะดาวประจำตัวไปตกในการเงินด้วยก็หมายถึงกัมมะตนุตนุกระดุมพระถูกปะก็แปลว่าเดือนเนี้ยงานจะดีเงินจะได้แต่ไม่ได้แปลว่าดีทุกคนต้องไปดูพื้นดวงก่อนว่ามีดาวร้ายเบียดเบียนหรือเปล่าถ้ามีดาวร้ายเบียดเบียนก็เตรียมตัวครับบางคนตกงานได้เลยนะแต่บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็เป็นไปได้แต่ก็จะนำมาซึ่งการเงินที่ดีอยู่ดีตอนให้คุณตกงานแต่คุณไปหางานใหม่มาเงินเดือนก็จะดีในอนาคตนะครับ ถ้าช่วงนี้นะเฉพาะช่วงนี้นะ ต่อไปเรื่องของการ เงินเนาะเมื่อกี้บอกแล้วแต่ดาวจันทร์เนี่ยเป็นอริหมายความว่ามันไม่ได้ง่าย มันต้องใช้ เขาเรียกว่าต้องใช้ความสามารถเพราะว่าอริดาวการเงินเป็นอริปีนี้ถามว่าอริมาจากไหนอาจารย์คือดาวจันทร์ปีนี้เสวยอรินะครับดาวที่เป็นโลกาวินาศ จันทร์เป็นอริเนาะ จันทร์เป็นอริ1ปีนะครับบางคนบอกโอ้โหอะไร1ปี1ปีอันไหนก่อนอริบางคนอาจจะงงคือผมใช้อีกศาสตร์หนึ่งไม่ใช่ศาสตร์ไทยนะครับแต่ผมพยายามหาความหมายมาให้คุณเพราะไม่งั้นดาวจันทร์จะไม่สามารถพยากรณ์ได้เลยนะคือการเงินข้ามเลยอ่ะเพราะว่ามันพยากรณ์ไม่ได้เพราะว่ามันใช้เวลา1เดือนครบ12ราศีผมพูดไม่ไหวเข้าใจปะครับผมก็เลยใช้อีกวิชาหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องคืออรินั่นเองเอาเป็นว่ายังไงก็ถูกเพราะว่าแม่นมากนะศาสตร์นี้แต่ผมขอไม่พูดแล้วเพราะว่าอธิบายไปเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเอาเป็นว่าอริเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บจะต้องมีการเสียตังค์นะ เดือนนี้จะมีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมาจากอุบัติเหตุส่วนใหญ่แต่อุบัติเหตุนี้ไม่ได้หมายถึงว่าอุบัติเหตุรุนแรงอุบัติเหตุหมายถึงเดี๋ยวจะพูดเรื่องสุขภาพเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันจะหมายถึง เรื่องของการเจ็บป่วยแล้วจะต้องมีการเสียตังค์นะครับเดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าต้องมีการเสียตังค์เกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับ การเงินต่อไปความรักเป็นยังไงความรักของเราเป็นดาวพฤหัสบดีมาทับตัวดีเพราะว่าคู่เนี่ยเอาอกเอาใจทุ่มเทให้กับตัวเราแต่อย่ามีดาวร้ายเบียดเบียนในราศีธนูกับราศีมิถุนเด็ดขาดนะไม่งั้นกลายเป็นว่าร้าย มันจะร้ายมันจะไม่ได้ดีนะครับแต่อาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงเพราะทุกกลุ่มดาวเกตแต่ว่าเดี๋ยวดาวเกตออกไปละเดือนหน้าก็ดีละนะครับเดือนนี้ยังดีแต่ดียังไม่สุดเพราะมีดาวเกตกวนแต่เดี๋ยวเดือนหน้าดาวเกตออกไปก็จะดีละนะครับก็จะถือว่าจะมีคนหมายถึงคู่เราอะก็จะ เขาเรียกอะไรเหมือนกับเอาอกเอาใจคอยดูแล take care ดีนะครับถือว่าดีมากๆความสัมพันธ์เป็นในทิศทางที่ดีมากๆเพราะเขาอ่อนกำลังในเรือนเราเราได้เปรียบโอเคต่อไปเรื่องของความรักสุขภาพเป็นยังไงเนี่ยสุขภาพที่เราจะพูดถึงสุขภาพคือดาวราหูดาวเสาร์ไปเกาะกลุ่มกับดาวราหูแล้วถอยหลังด้วยตอนแรกอ่ะดาวเสาร์1ถึง22อ่ะอยู่ในราศีมีนเนี่ยระวังเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งของการงานคือคอบาไหลหมายถึงออฟฟิศซินโดรมครับพูดง่ายๆก็คือป่วยกับเรื่องของคอบาไหลนะครับเล็งกับดาวอังคาร เสาร์คือกระดูก อังคารคือกล้ามเนื้อก็หมายถึงระวังแรงสุดไอ้ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเป็นนะแรงสุดคือมันอาจจะมีการกระทบกระเทือนเช่นล้ม เกิดอุบัติเหตุแต่ไม่รุนแรงมากแต่ก็เจ็บ ก็คือหมายถึงว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อน กระดูกทับเส้นประสาทอะไรประมาณนี้ครับคือแรงสุดนะเป็นลักษณะนั้นแต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนต้องเป็นไม่ใช่อย่างน้อยสุดคุณอาจจะหกล้มเข่าเขียว ฟกช้ำดำเขียวอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะหมายถึง ขาคือมันอาจจะเป็นตะคริวขาเคล็ดอะไรเงี้ยแขนเคล็ดเคล็ดขัดยอกอะไรประมาณนี้ครับคือพูดง่ายๆว่าเรื่องกระดูกต้องระวังมันอาจจะมีการแคร็กได้ด้วยนะ มันอาจจะเหมือนกับคือเอาเป็นว่าระวังเรื่องกระดูกระวังเรื่องฟันระวังเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ มันจะมีการรัดตัวบีบตัวการปวดก็จะมีการนวดเกิดขึ้นไอ้นวดก็ต้องระวัง จำไว้เลยว่าคือตอนอื่นมันนวดได้แต่ตอนนี้แย่คือเกณฑ์เนี้ยมันหลายอังคารกับเสาร์เล็งกันได้เกณฑ์ เขาเรียกว่าเกณฑ์บาปประเคราะห์เล็งกันอ่ะมันร้ายมันจะมีเรื่องของคอบ่าไหล่เรื่องของกระดูกเรื่องของฟันเรื่องของเส้นประสาทมันจะเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะทำให้เราเจ็บแป๊บๆอยู่ตลอดเวลาคือเส้นประสาทก็คือดาวเสาร์และกระดูกคือดาวเสาร์ส่วนอังคารคือกล้ามเนื้อก็หมายความว่าอาจจะมีการเคล็ดขัดยอกนะครับก็จะปวดไประยะเป็นระยะไปเรื่อยๆอันนี้ระวังเพราะมันเกิดขึ้นแล้วแต่ถ้าเราเป็นนวดคือมันเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะคนมิถุนจะเป็นคอบาไหล่โดยเฉพาะเลยนะครับคืออาจจะเหมือนถ้ายิ่งไปนวดก็อาจจะยิ่งเจ็บได้ด้วยดังนั้นเนี่ยการนวดต้องคือบางคนเข้าใจนะถ้าไม่นวดคืออยู่ไม่เป็นอ่ะแต่ว่าต้องให้คนที่รู้จริงจริงๆเป็นคนทำเพราะไม่งั้นคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการไปนวดนั่นน่ะที่มันมีข่าวกันน่ะที่ว่ามันรุนแรงอ่ะนั่นแหละระวังมันอาจจะเป็นลักษณะของคนมิถุนเนี่ยเจอเป็นอันดับแรกค่อนข้างแรงกว่าเพื่อนก็ระมัดระวังดีๆนะครับคือไม่นวดได้ดีที่สุดคือกินยาฉีดยาให้มันหายไปแต่ว่าอย่าไปคือมันมีฉีดยาให้หายปวดได้นะเพราะผมก็เคยฉีดแต่หมอก็จะไม่ฉีดให้ง่ายๆหรอกนะแต่หมายความว่าถ้ามันปวดจริงๆจนแบบ ร้องโอยโอยโอยนอนไม่ได้อย่างเงี้ยครับเขาจะฉีดให้เลยก็ว่าไปแล้วแต่เคสนะครับแล้วแต่หมอจะเป็นคนทำให้ต้องไปคุยเราไม่รู้นะครับเอาเป็นว่ามันมีอยู่ไม่จำเป็นต้องไปนวดทุกครั้งไป คือเจอเข็มเจออะไรมันก็น่าจะแปลว่าแก้แล้วล่ะนะครับการนวดก็เป็นตัวแก้แต่นวดถ้าผิดท่า มันก็น่าอยู่นะระวังระวัง เอาเป็นว่าระวังดีๆต่อไปเรื่องของ แล้วสุขภาพเนี่ยอาจจะ เกี่ยวพันกับการเงินที่ต้องเสียด้วยเพราะว่าดาวเสาร์จะลงมาที่ ไม่ใช่ขออภัย ดาวเสาร์จะเลื่อนลงมาที่ราศีสุภะถูกปะ วันที่23สิงหาคมเดี๋ยวผมจะทำคลิป ดาวเสาร์ถอยให้นะครับดาวเสาร์ถอยอยู่ในเรือนสุภะนะครับเล็งกับดาวอาทิตย์กับดาวพุธก็ระวังเรื่องความร้อนอกร้อนใจนะครับ สุขภาพจะมีความร้อนใจแล้วก็ ไอ้คือดีขึ้นแล้วนะไม่มีเรื่องของเส้นเอ็นคอบาไหลแล้วนะแต่ว่าจะมีความร้อนใจแทนก็จะหมายถึงเรื่องของอารมณ์ โกรธโมโหง่ายก็จะเครียดไมเกรนอย่างเงี้ยเพราะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเครียดไงถูกปะมันเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงธาตุไฟหมายถึงความร้อนหมายถึง ในหัวมันร้อนมันคิดมาก มันมีพลังงานพลุกพล่านนะครับผมเนี่ยคนหนึ่งที่เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากมันเลยทำให้เกิดเป็นโรคไทรอยด์ไงครับเพราะว่า มันเครียดมันกังวลแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่ค่อยมากคือผมเป็นคนพักผ่อนมากนะแต่มันไม่หลับเองอ่ะเข้าใจปะ ก็เลยทำให้มัน บอกเลยการที่เราพักผ่อนน้อยอะครับทำให้อายุไม่ยืนนะครับใครพักผ่อนน้อยอายุไม่ยืนใครนอนน้อยบางคนบอกว่านอนเยอะแต่นอนหลับไหมอะ ผมยังนอนเยอะแต่นอนไม่หลับ ดังนั้นเนี่ยคือ ผมก็จะพยายามนอนน้อยลงเพราะว่าทำให้เราง่วงก่อนแล้วค่อยไปนอนเพราะว่าถ้ามันไม่ง่วงไปนอนเสร็จมันก็ไม่หลับเลยอะครับดังนั้นเนี่ยก็พยายามแล้วผมเนี่ยต้องกินยาแก้แพ้ทุกวันคือแต่ก่อนไม่กล้ากินทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ต้องกินอ่ะเพราะมันหนึ่งอ่ะเราเป็นภูมิแพ้ มันได้ถึง2ก็คือนอนหลับด้วยมันง่วงไงก็นอนหลับได้ด้วยก็เลยต้องพึ่งยาอย่างเงี้ยตลอดเลยครับ ไม่กินก็ไม่ได้ก็ไม่หลับพอไม่หลับไทรอยด์ขึ้นอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นวง โอ้โหวงกลมวงเวียนวงกรรมเนี่ยครับมันเป็นตลอดเลยดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าการพักผ่อนน้อยมันจะทำให้สุขภาพไม่ยืนนะครับหมายถึงว่า ชีวิตเราจะไม่ยืนนะถ้าเราพักผ่อนน้อยบางคนเนี่ยโอ้เวลาเป็นเงินเป็นทองทำงานทำการนอนอย่าเอาไว้ก่อนทำงานก่อนเอาเงินก่อน make money ก่อน เข้าใจอยู่แต่มากเกินไปจนไม่พักผ่อนมันไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกเลยนะอายุสั้นคนที่นอนพักผ่อนน้อยเพราะว่าเราอ่ะต้องทำให้ balance ไงครับเราใช้ร่างกายโหมเกินไปหนักเกินไปร่างกายมีขีดจำกัดแต่ใจเราไม่มีขีดจำกัดดังนั้นเนี่ยเราก็จะลากสังขารเราไปตลอดเราว่าไหวเราว่าไหวแต่จริงใจไหวแต่ร่างกายไม่ไหวครับมันเริ่มสะสมไปเรื่อยๆถูกปะมันก็จะทำให้พอเราไม่พักผ่อนมากๆเข้ามันก็ยิ่งโทรมมันก็ยิ่งมีอนุมูลอิสระเยอะ เพราะมันไม่มีการกระจัดออกไปคือมันอย่าไปเกี่ยวข้องกับการแพทย์ตามจริงผมนะศึกษามาไม่ถึงกับเรียนหรอกครับแต่ศึกษามามันก็มีอะไรอยู่เยอะแยะมากมายในจุดนั้นแต่อธิบายตรงนี้ไม่ได้หมดเวลาเนาะเอาเป็นว่ามันสัมพันธ์กันดังนั้นเนี่ย มีโฆษณาหนึ่งบอกว่า ดิฉันเนี่ยได้นอนวันละ3ชั่วโมงทำงานมา10กว่าปี โอ้โหขึ้นตำแหน่งใหญ่โตเงินเดือนเป็นแสนเงินเดือนเป็นแสน แต่สุดท้ายเป็นมะเร็งเอาเงินที่มีทั้งหมดเนี่ยไปรักษามะเร็งแล้วไม่รู้ว่าจะมีชีวิตที่ใช้เงินหรือเปล่าที่หามาเห็นไหมครับมันสื่อให้เห็นถึงอะไร การทุ่มเทหาตังค์มากเกินไปแต่ไม่พักผ่อนเลยมันก็ ชีวิตนี้ก็ไม่มีความสุขเพราะว่าเหนื่อยในการทำงานไม่พอแถมยังต้องเป็นเหนื่อยโรคภัยไข้เจ็บอีกต่างหาก กำลังใจก็เสียไปเพราะมันไม่ได้พักผ่อนเห็นป่ะครับเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยดังนั้น work life balance ก็สำคัญแต่ work life balance ก็เป็นจุดที่ทำให้คนขี้เกียจได้เหมือนกันอันนี้เอาเป็นว่ามันเป็นดาบสองคมถ้ามันพอดีอ่ะมันก็ดีแต่ถ้ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดีอย่าสุดโต่งเนาะเอาเป็นว่าราหูเป็นเกษตรในเดือนสุภะมันจะสุดโต่งนิดนึงนะคนมิถุนก็พยายาม balance มันให้ได้และทุกอย่างก็จะดีครับ พยายาม balance เรื่องความดีความชั่ว balance เรื่องการพักผ่อนและการ ทำงานให้ balance กันแล้วกันประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ